พบกันอีกแล้วนะครับกับสรุปเนื้อหานิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเล่ม 13 Part
北には何しに行くんだい？この事件に巻き込まれた母を探しに。だからこんな無茶な依頼を請け負ってんだ。
3สำหรับหลายคนที่สนใจจะหาซื้อนิยายเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพมาอ่านนะครับผมได้เอาลิงก์มาจาก Shopee ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับถ้าสนใจเล่มไหนสามารถกดซื้อได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับที่รูเดียสบ่นว่าชีวิตมันทำไมสงบสุขจังเลยไม่ท้าทายเลยอยากต่อยกับเจ็ดมหาอำนาจจังอะไรประมาณนี้ครับรูเดียสไม่ได้พูดนะครับถ้าใครยังไม่ดูกดไปที่มุมบนขวาได้เลย part นี้จะเป็นการขึ้นเป็นนักเวทขั้นราชาของรูเดียสถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับวันต่อมารูเดียสได้ไปขอให้ล็อกซี่ช่วยสอนเวทมนต์ขั้นราชาวาลีให้หน่อยนี่คงเป็นอย่างเดียวที่ล็อกซี่เหนือกว่ารูเดียสรูเดียสก็พยายามขอร้องล็อกซี่ล็อกซี่ก็ปฏิเสธว่าไม่เอาไม่สอนให้หรอกแต่พอพวกนักเรียนเห็นเข้าก็เข้าใจผิดคิดว่ารูเดียสจู่โจมนักเรียนหญิงพวกนักเรียนคนอื่นยังคิดว่าล็อกซี่เป็นนักเรียนไม่ใช่อาจารย์เพราะล็อกซี่ตัวเล็กเหมือนกับยังเป็นเด็กอยู่เลยเรื่องก็ได้ไปถึงหูพวกสภานักเรียนได้ยินว่ารูเดียสจู่โจมนักเรียนหญิงลุกเลยสั่งให้ซิลฟี่ไปจัดการเพราะซิลฟี่เป็นภรรยาของรูเดียสเลยให้จัดการดีกว่าซิลฟี่บอกไปว่าน้อยๆหน่อยรูดี้ผู้หญิงเขาก็มีเรื่องไม่อยากทำเหมือนกันนะรูเดียสเลยบอกไปว่าเขาแค่อยากให้ล็อกซี่สอนเวทมนต์ขั้นราชาวาลีให้เฉยๆซิลฟี่ก็อยู่ทั้งคนนะตอนนี้ซิลฟี่กำลังงอนรูเดียสอยู่ครับรูเดียสเลยเอามือไปจิ้มที่แก้มของซิลฟี่ทำให้รู้ว่าตอนนั้นซิลฟี่กำลังหึงอยู่รูเดียสบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาไม่กีดกันซิลฟี่หรอกนะงั้นจะให้ล็อกซี่สอนเวทมนต์ให้ทั้งเขาและซิลฟี่ดีกว่าล็อกซี่บอกว่าไม่อยากจะสอนรูเดียสเลยถามว่าทำไมล่ะทำไมไม่สอนให้เกลียดเขาหรอล็อกซี่บอกว่าก็ไม่ได้เกลียดเขารักรูเดียสแต่ถ้ารูเดียสชำนาญเวทมนต์ขึ้นกว่านี้ล็อกซี่ก็จะไม่มีอะไรเหนือกว่ารูเดียสแล้วเป็นศิษย์ที่เหนือกว่าอาจารย์รูเดียสบอกว่าอาจารย์ล็อกซี่อยู่สูงกว่าอยู่แล้วเขาไม่อยากเอาตัวเองไปเทียบกับอาจารย์หรอกอาจารย์ล็อกซี่ก็ยังคงเป็นอาจารย์ของเขาเสมอแต่ศิษย์เขาไม่ขึ้นครูนะรูเดียสพอล็อกซี่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดว่าก็ได้ก็ได้เซลซีจังจากนั้นล็อกซี่เลยตกลงว่าจะสอนเวทมนต์ขั้นราชาวาลีให้พอถึงตอนเย็นครับรูเดียสซิลฟี่และล็อกซี่ก็ได้ขี่ม้าชื่อมัตสึคาเซไปยังสถานที่ที่เป็นทุ่งกว้างเพื่อที่จะใช้เวทมนต์ขั้นราชาวาลีถ้าลองที่มหาลัยเวทมนต์หรือบ้านของรูเดียสจะอันตรายมากๆต้องไปหาที่โล่งๆเหมือนกับตอนที่ล็อกซี่สอนจบการศึกษารูเดียสพอขี่ม้าไปเรื่อยๆในตอนนั้นก็เริ่มเย็นแล้วทุกคนก็ได้ลงจากหลังม้าล็อกซี่บอกให้รูเดียสร่ายเวทมนต์กำบังตัวม้าไว้ก่อนจะดีกว่าเพราะกลัวว่ามัตสึคาเซจะโดนฟ้าผ่าเหมือนกับคาราวัตโจม้าตัวก่อนที่โดนฟ้าผ่ารูเดียสก็ได้ทำตามที่ล็อกซี่บอกล็อกซี่บอกให้รูเดียสและซิลฟี่ใส่ชุดกันฝนด้วยเพราะเวทมนต์ค่อนข้างรุนแรงจากนั้นล็อกซี่ก็เริ่มร่ายเวทมนต์เวทมนต์ก็ยาวมากๆเกี่ยวกับจักรพรรดิสายฟ้าที่เป็นคำไล่คร่าวๆพอล็อกซี่ร่ายเวทมนต์เสร็จเวทมนต์นี้ก็มีชื่อว่า Lightning นั่นเองครับผ่านไปไม่นานเมฆก็เริ่มจับกลุ่มก้อนกันลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นเมฆก็ได้บีบอัดตัวลงเรื่อยๆตามที่ล็อกซี่ร่ายเวทมนต์เวทมนต์ได้เกิดตัวเป็นสายฟ้า ผ่าเปี้ยงลงมากลายเป็นเวทมนต์สายฟ้าซึ่งมันรุนแรงมากๆล็อกซี่ก็ได้ทำให้ดูเขาบอกว่าเขาฝึกหลายครั้งเหมือนกันกว่าจะสำเร็จแล้วก็ทำได้รูเดียสเลยลองทำดูบ้างรูเดียสได้ไล่ตามที่ล็อกซี่ไล่เลยรูเดียสเป็นคนที่มีความจำดีมากครับคำที่ล็อกซี่ไล่ยาวมากแต่รูเดียสก็จำได้เฉยพอรูเดียสไล่เสร็จสุดท้ายก็พูดจบด้วยว่า Lightning จากนั้นก็มีเมฆสายฟ้าผ่าลงมาเหมือนที่ล็อกซี่ทำแต่ของรูเดียสทำได้ไม่นานฟ้าก็กระจ่างทันทีล็อกซี่นี่สุดยอดไปเลยทำให้ซิลฟี่ตะลึงไปด้วยต่อไปเป็นตาของซิลฟี่ซิลฟี่ก็ไล่ตามที่ล็อกซี่ทำแต่ของซิลฟี่ต่างจากรูเดียสคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมพลังของเธอในตอนนั้นก็หมดไปเลยเวทมนต์นี้มันเปลืองพลังงานสุดๆแต่ผลงานของซิลฟี่เขาก็ทำไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้าซิลฟี่ทำได้มันจะแปลกมากเพราะล็อกซี่ก็ฝึกตั้งหลายครั้งแต่ทำไมรูเดียสถึงทำได้ในครั้งเดียวจะเก่งเกินไปแล้วอันนี้ไม่เก่งก็ไม่แปลกครับเพราะว่ารูเดียสเป็นพระเอกวันรุ่งขึ้นครับรูเดียสได้ไปที่ห้องทดลองของคลิปพอเขาเข้าไปเขาก็เห็นเอลินาลิเซ่อยู่ในห้องคนเดียวคลิปไม่ได้อยู่ด้วยเอลินาลิเซ่บอกว่าคลิปกำลังเตรียมงานแต่งของเขาอยู่เขายุ่งมากๆเลยและไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่หรอกผ่านไป1เดือนก็เป็นวันแต่งงานของคลิปและเอลินาลิเซ่มีแขกมากมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงอาเรียลลิเนียเพอร์ซิน่าซานโนบาจูริจินเจอร์พวกเพื่อนๆของคลิปก็มากันหมดทุกคนงานนี้เป็นการแต่งงานแบบมิลิตแต่งกันในโบสถ์ของพวกมิลิตครอบครัวของรูเดียสก็มามากมายพิธีแต่งงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีรูเดียสนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้จัดงานฉลองวันเกิดให้นอนและไอชาเลยตอนที่ครบ10ขวบรูเดียสคิดว่าอยากฉลองวันเกิดย้อนหลังในวันครบรอบ10ขวบของนอนและไอชาเขาเลยชวนซิลฟี่และล็อกซี่ออกไปซื้อของทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันเลือกของขวัญให้นอนและไอชาพอได้ของขวัญแล้วทุกคนก็ถือกลับบ้านกลับมาถึงบ้านรูเดียสก็ชวนนอนและไอชาออกไปตกปลาเพราะว่าต้องการจะเซอร์ไพรส์ทั้งสองคนครับแต่ซิลฟี่ก็ไม่ได้ไปด้วยนะการไปตกปลาครั้งนี้เพราะนอนยังไม่สนิทกับล็อกซี่เท่าไหร่ส่วนไอชาสนิทกับล็อกซี่ขึ้นมากแล้วรูเดียสได้บอกให้นอนไอชาและล็อกซี่ออกไปตกปลาด้วยกันทั้ง3ก็ได้ไปตกปลาด้วยกันเหมือนจะทำให้นอนและล็อกซี่สนิทกันมากขึ้นพอกลับมาถึงบ้านนอนและไอชาก็ได้ยินเสียงปรบมือทั้งสองก็งงอยู่สักพักแต่เหมือนไอชาจะเริ่ม get แล้วว่าได้จัดงานวันเกิดให้เธอทั้งสองแต่นอนก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรรูเดียสเลยบอกไปว่าไปที่ห้องกินข้าวกันเถอะพอเดินไปถึงทุกคนก็ปรบมือพร้อมกับพูดว่าสุขสันต์วันเกิดนะนอนและไอชาครบรอบ10ขวบทั้งสองคนบอกว่าพวกเขาครบรอบ10ขวบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอรูเดียสได้อธิบายไปว่าตอนนั้นไม่ได้จัดงานฉลองแต่ตอนนี้จัดงานฉลองได้แล้วก็เลยมาจัดย้อนหลังไงทั้งสองคนก็ได้ของขวัญไอชาได้รองเท้านอนได้เป็นเสื้อโค้ทลิเลียกับเซนิตก็ได้ช่วยกันทำของขวัญให้ทั้งคู่ด้วยแต่เซนิตก็ทำไปแบบเหม่อลอยนอนได้ชูเสื้อโค้ทให้เซนิตดูรูเดียสกับนอนก็เห็นว่าเซนิตยิ้มด้วยรูเดียสคิดว่าเซนิตก็ยังมีความทรงจำเหลืออยู่บ้างทำให้เขาดีใจมากเลยครับล็อกซี่ก็ได้ของขวัญเหมือนกันเป็นของขวัญวันฉลองแต่งงานก็คือหมวกใบใหม่นั่นเองงานวันเกิดของนอนและไอชาก็จบลงด้วยดีมีเรื่องที่ลืมบอกคือ หลังจากที่รูเดียสกลับมาจากการช่วยเซนิตเขาได้พาตัวนิ่มตัวหนึ่งที่ชื่อว่าจีโร่กลับมาด้วย ซึ่งขนาดก็ใหญ่พอที่จะขี่ได้เลย เป็นตัวนิ่มที่เขาใช้ในการเดินทางที่ซื้อมาด้วย รูเดียสเห็นว่ามันเชื่องเลยเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้าน ที่บอกไว้เพราะว่าในอนาคตจะมีบทแทรกมานะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของบ้านรูเดียสนั่นเอง มีอยู่วันหนึ่งครับที่ไอชาบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยากให้รูเดียสดู รูเดียสก็สงสัยว่าอยากให้ดูอะไร แต่เขาก็คิดว่าไม่มีอะไรมากหรอก ไอชาบอกว่าให้มาหาเขาที่ห้องหน่อย รูเดียสก็ได้ไปที่ห้องของไอชา แต่ตอนนั้นเหมือนไอชากำลังไปหาอะไรอยู่ ก่อนที่จะกลับมาห้อง ห้องของไอชาก็ตกแต่งไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติ มีกระถางต้นไม้สวยงามมากมาย แต่รูเดียสก็แปลกใจคือ เหมือนมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างขยับอยู่ในห้อง ซึ่งมันก็คือทูเรนนะครับ ไม่ใช่ไอทูเรนสายฟ้าใน ROV นะครับ มันเป็น monster ที่ชื่อว่าทูเรน อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ในฐานะตัวแทน monster คล้ายๆกับสลามที่มีอยู่ทุกที่เลย ก็เหมือนกับเป็น monster ชั้นต่ำครับที่ไม่ทำร้ายอะไรมนุษย์ รูเดียสก็งงว่าไอชามีทูเรนได้ไง ทูเรนเป็น monster ต้นไม้ แต่มีหลากหลายชนิดที่รูเดียสเห็นคือมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก แต่ที่ไอชามีคือทูเรนที่มีขนาดเล็กมาก น่าจะทำร้ายคนไม่ได้ แต่ก็ต้องเผื่อไว้ก่อน เพราะถ้าทูเรนตัวโต มันจะสามารถมัดและจับเราได้ หลังจากนั้นไอชาก็ได้เดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าที่ไม่รู้สึกผิดเลย รูเดียสก็ได้ถามว่าไอชาไปเอาทูเรนมาจากที่ไหน ไอชาบอกว่าเอามาหลังจากที่รูเดียสกลับมา รูเดียสบอกว่าห้ามเลี้ยงถึงมันจะตัวเล็กแต่มันก็อันตราย ไอชาบอกว่าจะเลี้ยง เธอดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไร เธอค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันไม่ทำอันตรายเขาแน่นอน รูเดียสก็ปฏิเสธไปว่ายังไงก็ไม่ได้ พวกเขาถกเถียงกันไปมาสักพัก ไอชาคิดว่ายังไงก็เถียงไม่ชนะ ไอชาเลยบอกไปว่าถ้ารูเดียสไม่ยอมให้เขาเลี้ยง ไอชาจะบอกล็อกซี่เรื่องวัตถุมงคลของรูเดียส รูเดียสก็อึ้งไปเลยว่าไอชารู้ได้ยังไง ไอชายังรู้อีกว่ารูเดียสเอาไปทำเป็นหิ้งบูชาเลย ถ้าพี่ล็อกซี่รู้จะเป็นยังไงนะ รูเดียสก็เริ่มไปต่อไม่เป็น แต่ทันใดนั้นล็อกซี่ก็มาปรากฏตัวที่หน้าห้อง เธอบอกว่าเมื่อกี้มีใครเรียกชื่อล็อกซี่หรือเปล่า รูเดียสก็ตกใจมากว่าล็อกซี่มานี่ได้ยังไง รูเดียสเลยถามไปว่าอ้าวล็อกซี่มาได้ยังไง ล็อกซี่ตอบว่าเธอลืมของ แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนได้ยินรูเดียสกับไอชาเรียกชื่อล็อกซี่ มีอะไรหรือเปล่า ทีนี้ก็เข้าทางไอชาเลยครับ ไอชากำลังจะบอกล็อกซี่ว่ารูเดียสแอบเอากางเกงในของล็อกซี่มาทำเป็นวัตถุบูชา แต่รูเดียสได้เอามือปิดปากไอชาไว้ก่อนทำให้ไอชาไม่ได้พูดออกไป รูเดียสเลยบอกไอชาไปว่าไอชาจะเลี้ยงทูเรน ล็อกซี่รู้ใช่ไหมว่าทูเรนนั้นอันตราย ช่วยเตือนไอชาให้หน่อยได้ไหม ล็อกซี่เลยบอกว่าอ๋อทูเรนนั่นหรอ ที่เผ่ามีเกิดของล็อกซี่ก็เลี้ยงเป็นปกตินะ ล็อกซี่บอกว่าเลี้ยงได้นะ ขนาดตัวเท่านี้มันไม่อันตรายหรอก เพราะตอนที่อยู่เผ่ามิเกิด ก็อยู่กับพวกนี้มาตั้งนาน ทุกคนก็เลี้ยงกันเต็มเลย รูเดียได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าคงไม่เป็นอันตรายจริงๆนั่นแหละ เขาเลยอนุญาตให้ไอชาเลี้ยงได้ ล็อกซี่ก็ได้กลับไป รูเดียก็ได้ขอโทษไอชาที่เขาไม่รู้ ไอชาก็บอกไม่เป็นไร ที่รูเดียทำไปก็คงเพราะว่าหวังดี สรุปไอชาก็ได้เลี้ยงเจ้าทุเรนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นต้องขอโทษด้วยนะครับ ไว้จะมาทำต่อคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย